กับสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที ฟุตบอลวาไรตี้ และในคลิปนี้ครับอยู่กันในรายการ แบง GUNNER ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกๆอย่างที่คุณอยากจะกดได้เลยนะครับ แบบนี้สิชัดเจน สืบเนื่องจากเหตุการณ์ที่ วี เอ อาร์ เนี่ยทำให้หลายๆทีมนะครับได้รับผลกระทบนะครับ หลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกนะครับกำลังผลักดันให้นำการล้ำหน้ากึ่งอัตโนมัติมาใช้ในฤดูกาลหน้านะครับหลังจากความผิดพลาดของ วี เอ อาร์ สองครั้งเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เรายอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับ และเราดำเนินการโดยที่เรียกประชุม และเปลี่ยนแปลงการแต่งตั้งอย่างเหมาะสม อย่างไรก็ตามนะครับ เราได้รับกำลังใจจากเจ้าหน้าที่ของเรา และมั่นใจนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะนำการเรียนรู้ก้าวหน้าไปข้างหน้านะครับ จุดประสงค์เพื่อส่งมอบมาตรฐานระดับสูงเพื่อประโยชน์ต่อเกมนะครับอันนี้คือคำชี้แจงจาก พี จี เอ็ม โอ แอล นะครับ เกี่ยวข้องกับการผิดพลาดของ วี เอ อาร์ มาร์ติน คีโอนนะครับ กล่าวว่ามันมาถึงจุดที่เราต้องระงับ วี เอ อาร์ จนกว่าจะทำให้มันถูกต้องจริงๆ ได้หรือยัง สิ่งเหล่านี้นะครับ คือข้อผิดพลาดนะครับ กำลังถูกจับตามองอยู่ อาร์แซง เวนเกอร์ กล่าวไว้ว่านะครับ เราเสียสถิติไร้พ่ายในเกมพบกับแมนยูไนเต็ดนะครับ ตอนผมตายเนี่ย ผมจะไปถามพระเจ้าว่าผู้ตัดสินอยู่ไหน ก่อนที่ผมจะเลือกระหว่างสวรรค์หรือนรก อาร์เซนอลครับ กลับมาให้ความสนใจกับเลาตาโร มาร์ติเนสนะครับ กองหน้าของอินเตอร์มิลานอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ โดยเชื่อว่านักเตะกระตือรือร้นที่จะย้ายทีมออกมาจากตรงนั้นนะครับ คาดว่านะครับ ค่าตัวจะอยู่ที่ราวๆประมาณนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์ ฮาวเวิร์ด เว็บนะครับ หัวหน้าสมาคมผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกนะครับ หรือ พี จี เอ็ม โอ แอล นะครับ ออกมาแถลงยอมรับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ตัดสินในห้อง วี เอ อาร์ เนี่ย ซึ่งคือลีเมซันนะครับ ผิดพลาดจริงในเกมระหว่างอาร์เซนอลกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ที่ไม่ยอมตีเส้นว่ามีการล้ำหน้าหรือเปล่านะครับ ในประตูตีเสมอของอีวานโทนี่ ตอนนี้ทางสมาคมได้เรียกประชุมด่วนผู้ตัดสินในลีกเพื่อหารือเรื่องความผิดพลาดครั้งนี้นะครับและทางสมาคมได้ติดต่อมายังอาร์เซนอลเพื่อขอโทษเรียบร้อยแล้ว เธียรี่ อองรีครับ ตำนานนักเตะอาร์เซนอลยกอเล็กซิส ซานเชสเป็นนักเตะ แม้จะจบไม่สวยสักเท่าไหร่กับอดีตต้นสังกัดของเขานะครับ แข้งทีมชาติชิลีอยู่กับปืนใหญ่อาร์เซนอลเป็นเวลา สาม ปีครึ่งนะครับ ที่ซึ่งเขาทำไป แปดสิบ ประตูกับ สี่สิบห้า แอสซิสต์จาก หนึ่งร้อยหกสิบหก นัดที่ลงสนามนะครับ ทว่าช่วงเวลาของอเล็กซิส ซานเชสที่เอมิเรตส์สเตเดียมเนี่ยก็จบลงแบบไม่สวยงามสักเท่าไหร่นะครับ แม้แข้งรายนี้นะครับผลักดันการย้ายทีมไปอยู่กับคู่อริอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แม้จะไม่ได้ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับ ซานเชสย้ายไปอยู่กับอินเตอร์หลังจากลาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ ก่อนจะไปอยู่กับโอลิมปิกมาร์เซยในฤดูกาลนี้นะครับ ซึ่งเขาทำไปทั้งหมดแล้วนะครับ สิบสาม ประตูนะครับ กับ หนึ่ง แอสซิสต์จาก ยี่สิบแปด นัดในวัย สามสิบสี่ ปี อองลียอมรับว่านะครับ เขาชื่นชมแนวทางการเล่นของซานเชส แม้แข้งรายนี้นะครับ จะจากกับต้นสังกัดเก่าแบบไม่สวยเท่าไหร่ ที่อาร์เซนอลเขาทำให้ผมฝันหวานเลยล่ะ เขากล่าว เขาอาจลาทีมไป แต่ผมชื่นชมความกระหายของเขานะครับ การไล่บอลของเขา พวกเราต่างรู้คุณภาพของเขา แต่ที่อินเตอร์ผมบอกกับเขาว่าเขามาถึงขาลงแล้ว แต่พูดตามตรง ลองดูเขาสิที่มักเซย อองลียังกล่าวเสริมอีกว่าผมเคยไปเจอเขาในวันหลังเกมการแข่งขัน เขาฝึกสปรินต์อยู่บนลู่วิ่ง เขาเป็นอย่างนั้นนะครับ ทั้งในและนอกสนาม เมื่อคุณได้เจอนักเตะแบบนี้ ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วทุกสิ่งนะครับ แต่ก็ยังทำตัวแบบนี้ มันก็กระตุ้นให้คุณใช้เขาเป็นอย่างนั้น ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ และพรุ่งนี้จะเป็นคอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไงนะครับ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับให้พวกผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ